สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่สิงห์ เรื่องเล่าที่ว่าผมจะเล่าครับ ปู่สิงห์ครับแกบอก แกไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นความฝัน เพราะว่าเพิ่นเนี่ย ฝันตอนกลางวันครับ เหมือนกับลักษณะเหมือนกับนอนทับที่หรืออะไรสักอย่าง คือ ก่อนที่ว่าปู่สิงห์ครับแกจะฝัน แกบอกว่าแกเหนื่อยครับมันร้อน แกนี่คือไปกวาดลานวัดแถวศาลาครับตอนที่ว่าเขาพักศพ แกเมื่อยครับมันร้อนร้อนมาก แกก็เลยเดินไปกดน้ำครับที่ว่ามันเป็นแท่งน้ำง่ายๆครับเนาะเย็นๆครับแกก็ไปกดน้ำแล้วก็ดื่มครับมันร้อนบัดพ่อกินน้ำครับจนอิ่ม มันเห็นให้หนังตาครับมันหย่อน แกก็เลยรู้สึกว่า งีบหลับไปครับ ช่วงเวลานั้นครับปู่สิงห์ครับแกบอกว่าช่วงเวลาประมาณสัก เที่ยงกว่าๆหลังจากที่ว่าเพิ่นฉันเพลแล้ว แล้วก็ทำธุระเสร็จนู่นครับประมาณ เที่ยงกว่าๆถึงบ่ายครับ แกมากวาดใบไม้ครับแล้วก็แกง่วงครับ ศาลา ที่ว่าศาลาสวดศพนะก่อนที่ว่าเขาจะ เอาศพเผาครับ นั่นแหละที่ไปที่มาของความฝันแกก็เลยว่ามันเป็นความฝันหรือว่ามันเป็นจริงครับไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ครับมันมีตัวเลข ผมขออนุญาตทวนความฝันงวดที่ผ่านมาครับ แป๊บหนึ่ง แกฝันว่าผีครับออกจากเมนครับแล้วมาหาปู่สิงห์ครับ ขนคิงลุกเลยบริเวณปู่สิงห์ขนคิงลุกคือผมเนี่ยตอนนี้คือขนคิงลุก เดินมาหาปู่สิงห์แล้วมันมีแผงคล้ายๆว่าแผงจับจับฉลาก แล้วก็ปู่สิงห์ครับแกจับได้เลขสามแปดเก้า นะครับสามแปดเก้า สามเก้าแปดนะครับ แล้วก็มันออกเลขเก้าแปด แล้วก็ปู่สิงห์ครับแกชอบส่วนตัวก็คือมีเจ็ดเก้า นั่นแหละครับที่ไปที่มาของเก้าแปดกับเจ็ดเก้า ผีสัมภเวสีผีตายโหงครับมา เอาเหล็กมาให้ปู่สิงห์ครับ ให้ปู่สิงห์จับปู่สิงห์แกก็จับครับพอจับแล้วก็พูดกับปู่สิงห์ว่าให้ปู่สิงห์น่ะ ซื้อเอาโลด มึงซื้อเอาโลดพูดกับพระแบบนี้ครับเนี่ยคือคำพูดของผีตนนั้นครับ แล้ว งวดนี้ ปู่สิงห์เพิ่นมาฝัน แกบอกว่า น่าจะเป็นผี คนเดิม เจ้าเก่าเป็นผู้ชายแกจำลักษณะท่าทางเหมือนกันกับคนที่ว่าเอาเลขมาให้ปู่สิงห์จับเลยครับ แต่มันเป็นคนละแบบกัน คืองวดนั้นครับแกฝันตอนกลางคืน แต่งวดนี้ครับนี่งวดที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดคือแกฝันตอนกลางวัน ฝันมันเป็นความฝันหรือว่ามันเป็นความจริงคือแกก็ไม่รู้ครับหรือว่าผีอำหรือเปล่า ความฝันนะครับ แกบอกว่า แกนอนหลับไป แล้วจู่ๆครับ แกตื่นขึ้นมากวาดใบไม้ ในความฝันนี่คือแกกวาดใบไม้อยู่แถวศาลาพักศพใกล้ๆเมรุครับ และจู่ๆครับมีคนอ่ะยางมาจากข้างหลังเมรุ ยางมาจากข้างหลังเมรุครับผู้ชาย ตัวใหญ่ๆสีผิวดำแดง ยางมาหาปู่สิงห์ เดินมาต๊อกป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 ๊อกยางมาหาปู่สิงห์ต่อหน้าต่อตาปู่สิงห์เงยหน้าขึ้นครับตกใจเลยเนาะตกใจแบบสะเดิดขึ้นนะเพราะว่าบริเวณนะครับมีแค่ปู่สิงห์ที่เป็นพระรูปเดียวครับที่ว่าทำความสะอาดอยู่ แต่ในความฝันคือแกตกใจนะสะเดิดขึ้นเลย ประมาณนั้นครับ แล้วจู่ๆครับ ผีตนนั้นครับ ชี้นิ้วครับไปให้ปู่สิงห์ดู มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเหมือนกับโขดไม้แต่ว่าปู่สิงห์คือแกไม่รู้ว่ามันเป็นต้นไม้อะไรนะคือในความฝันคือไม่รู้เลยว่ามันเป็นต้นไม้อะไร แล้วก็ สี่ให้ปู่สิงห์เหมือนครับมันเป็นตัวเลข โตบักไงหนึ่งครับสีดำๆมันเป็นเหมือนกับเถาวัลย์เนาะเหมือนกับเอาเอาไอเอาฝา เอาฝาแบบน้ำอารมณ์ครับขูดขูดเป็นตัวเลขนะ ซึ่งแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับยางไม้นะเป็นกับลักษณะเหมือนกับยางไม้แต่ว่ามันเป็นลักษณะสีดำตัวเลขชัดเจนมากเลยครับคือเลขที่ว่าปู่สิงห์เห็นคือห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าครับคือตัวเลขที่ปู่สิงห์แกเห็น ในต้นไม้ แล้วผีตัวนั้นครับ บอกกับปู่สิงห์ว่ามึงซื้อเอาโหลด มึงซื้อโหลด ลักษณะเดียวกันเป๊ะเหมือนกับฝันรอบนั้นเลยครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็เดิน แนมหนาปู่สิงห์แล้วก็เดินกลับไปตรงที่ว่าเป็นหลังเมนหายแวบไปเลยครับแล้วก็ปู่สิงห์ครับสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ มือนี่ครับ ยังกอด ยังจับไอ้ ไม้กวาด ก้านมะพร้าวอยู่เลย ตื่นขึ้นมาครับประมาณบ่ายโมงนี่แหละ มันเป็นความฝันหรือว่าเป็นผีอำหรือว่าจะเป็นอย่างสักอย่างคือฝันตอนกลางวัน นี่คือฝันกลางวันครับบ่ฮู้ว่าฝันจะแม่นบ่ได้เพราะว่าฝันกลางคืนกับฝันกลางวันนะผมก็ไม่รู้เนาะว่าจะแม่นหรือไม่แม่นแต่ว่าลักษณะความฝันนี่คือมันลักษณะคล้ายกันกับไอ้สามแปดเก้างวดนั้นเลยเป๊ะเลยเด้ ปู่สิงห์แล้วก็เลยบอกว่าอู้มันแปลก ฝันตอนกลางวันใช่เลย ผีมาเข้าฝันตอนกลางวันให้มึงซื้อเลยว่าซั่น คือห้าศูนย์เก้าแต่ว่าปู่สิงห์ครับแกก็บอกอยู่เนาะ มันสิมาอีกอยู่บ่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ครับแกก็บอกแต่ว่าแกก็บอกเนาะ ปู่สิงห์แกชอบความแกแกชอบส่วนตัวเนาะ ถ้าหากว่ามันไม่มาห้าศูนย์เก้ามันอาจจะมาห้าหกเก้าหรือห้าหนึ่งเก้า ก็ได้ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของปู่สิงห์ เหมือนกันกับที่ว่าผีผีบอกสามแปดหก สามแปดเก้านะครับแกชอบส่วนตัวนะ เห็นบอกสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้าอันนี้คือปู่สิงห์แกชอบส่วนตัว แต่งวดนี้คือปู่สิงห์แกชอบส่วนตัวก็คือห้าหกเก้ากับห้าหนึ่งเก้า แต่ว่าเห็นในความฝันก็คือห้าศูนย์เก้า มันสิมาดูแท้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ขนาดเจ็ดเก้ายังมาทั้งสี่รอบ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ทำไมมันจะไม่มาแม่นบอกครับ ลงมึงครับสองพฤษภาคมหกเจ็ดเนี่ยแต่ว่าผีบอกปู่สิงห์ว่าซื้อมึงซื้อเอาโลด มึงซื้อเอาโลดผีบอกพระแล้วก็พูดกับพระแบบนี้ครับนี่คือเป็นครั้งที่สองที่ว่าปู่สิงห์แกฝัน แม่นบ่แม่นครับบูหูด้วยครับแต่ว่างวดที่ว่าสามแปดเก้ากับสามเจ็ดเก้าครับมันออกมาแล้วนะครับ งวดนี้มันอาจจะออกอีกหรือไม่ก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามันเป็นความฝันของของปู่นะครับเนาะ แกก็อยากเล่าให้ฟังครับถามว่าตัวเลขหลายหางบ่มันก็เลขหางเดียวครับก็คือห้าศูนย์เก้านะครับแต่ว่าไอ้ห้าหกเก้า ห้าหนึ่งเก้าคือมันเป็นความชอบส่วนตัวของของปู่ ที่ว่าแกชอบส่วนตัวแกอย่าลืมครับถ้าหากว่าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับถ้าหากว่าเลขความฝันของคนเนี่ยอ้าวบ่มัก ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่ามันเลขมันออกมาครับผมก็จะตามให้ทุกคนได้ ลุ้นได้พิจารณา นะครับเนาะแต่ว่าสองพฤษภาคมหกเจ็ดก็ลองจดไว้ครับเพื่อเป็นแนวทางเอาไว้เปรียบเทียบ กับความฝันของคนอื่นก็ได้ครับอย่างหน่อยครับความฝันตัวนี้คือแกเคยฝันได้ตรงๆแล้วก็มันมันเคยออกนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างด้วยซ้ำงวดนี้ครับไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามันเป็นความฝันเพราะว่าแกเคยฝันแล้วมันเข้างวดนี้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้มันอาจจะเข้าอีกงวด ก็เป็นไปได้ครับ ผมสิว่าอย่างว่าเมื่อกี้ อ๋อผมว่า จะขึ้นยังดอกลืมซ้ำ เอาเป็นว่าครับขอให้ทุกครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้ให้โชครางวัลใหญ่อย่างรางวัลใหญ่ๆก็ได้ครับเนาะขอบคุณปู่สิงห์และก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งฟังจนจบขอให้ทุกคนครับมันๆซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆทุกคนครับผม